ทั่วไทย by โกดำวันนี้มีข่าวทั่วไทยมากมายเราไปชมกันเลยนะครับ
สยอง พบงูเห่าซุกตัวอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง เจ้าของบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าในห้องแต่งตัวใต้โต๊ะเครื่องแป้ง เข้าไปดูพบงูเห่าซุกตัวอยู่ด้วยความกลัวหนีออกจากบ้านรีบโทรแจ้งกู้ภัยสว่างอริยะ มาจับส่งคืนแหล่งธรรมชาติ ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกได้รับแจ้งจากนางวิยดาอุทาดีอายุห้าสิบเก้าปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกสี่ทับสาม ในซอยสุวรรณสอน เจ็ดทับสอง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ว่าพบงูซุกตัวอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง จึงรีบไปยังที่เกิดเหตุพร้อมอุปกรณ์จับงู พบเป็นบ้านสองชั้นมีนางวิยดาอุทาดีออกมารอกู้ภัยที่นอกบ้าน ไม่กล้าเข้าไปในบ้านเนื่องจากกลัวงูเห่าจะฉกกัด จากนั้นกู้ภัยจึงได้เข้าไปในบ้านค้นหาบริเวณใต้โต๊ะเครื่องแป้ง พบงูเห่าสีดำนอนขดตัวอยู่จึงใช้อุปกรณ์ที่นำมาคล้องไปที่คองูเห่า ทำให้งูเห่าขดตัวรัดเข้ากับที่อุปกรณ์และพันติดกับขาโต๊ะเครื่องแป้ง ทำให้กู้ภัยต้องขยับโต๊ะเครื่องแป้งออกและจับงูเห่าออกมาได้ งูเห่าตัวนี้สีดำ มีความยาวประมาณหนึ่งเมตรกู้ภัยจึงได้จับงูเห่าใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยตามแหล่งธรรมชาติต่อไป จากการบอกเล่าของนางวิยดาเจ้าของบ้าน เล่าว่า ตนอยู่บ้านคนเดียวได้ยินเสียงสุนัขเห่าจึงเข้ามาดู พบงูเห่าแผ่แม่เบี้ยใส่สุนัขอยู่ งูเห่าได้เลื้อยเข้าไปซุกตัวอยู่ที่ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง ตนตกใจจึงรีบหนีออกมาจากบ้านและได้รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมบัติเนินใหม่คุณรัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก พมจ.พิษณุโลกลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง พบปู่อายุหนึ่งร้อยปี เมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายมังกรจีนด้วงผู้ประสานงานของนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนางสาวสมศรีมหาผล นักสังคมสงเคราะห์กองทุนคนพิการพมจ.พิษณุโลกได้ลงพื้นที่ในการสำรวจผู้สูงอายุและคนพิการในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกเพื่อให้ความช่วยเหลือบุคคลที่รายชื่อตกหล่นจากกองทุนคนพิการของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้ในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง มีผู้สูงอายุและคนพิการกว่า ห้าสิบ ราย ที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อในการช่วยเหลือของทางหน่วยงาน โดยในจำนวนนี้มีนางมยุรีอ่ำกำเนิด อายุ แปดสิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่ป่วยเป็นเวลา เจ็ด ปีแล้ว โดยมีลูกชายสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเฝ้าดูแล ซึ่งเจ้าหน้าที่พมจ.พิษณุโลก ได้เก็บข้อมูลหลักฐาน พร้อมสอบถามรายละเอียด เพื่อรวบรวมข้อมูลไปลงฐานข้อมูลของพมจ.พิษณุโลก และดำเนินการให้ช่วยเหลือตามขั้นตอน ระเบียบข้อกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ นอกจากนั้น เจ้าหน้าที่พมจ.พิษณุโลก ได้สำรวจพบรายชื่อบุคคลที่ตกหล่น เป็นชายทราบชื่อนายเปลืองนุ่มเนตร อายุ หนึ่งร้อย ปี เกิดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีภรรยาอายุ เก้าสิบหก ปี คอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้กินทุกวัน เพราะชอบให้ภรรยาป้อน หากให้ลูกป้อนจะกินน้อย หรือไม่ยอมกินข้าวเลย แต่ทุกวันจะมีลูกๆคอยดูแลพ่อแม่ตลอดเวลา หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่พมจ.ได้เข้าสำรวจรายชื่อของผู้สูงอายุและคนพิการอีกจำนวนหลายราย ซึ่งไม่มีอยู่ในรายชื่อการช่วยเหลือจากหน่วยงาน พร้อมรวบรวมเอกสารหลักฐาน และสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ความพิการทางร่างกาย เพื่อเก็บข้อมูลไปบันทึกเข้าระบบของพมจ.พิษณุโลก ในการช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณปรีชานุจจรัตน์ ผู้สื่อข่าวจังหวัดพิษณุโลก ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เยี่ยมชมให้กำลังใจ ชาวบ้านบางสระเก้า ชุมชน OTOP นวัดวิถี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ชุมชนนวัดวิถี บ้านบางสระเก้า ตำบลบางสระเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เยี่ยมชมและให้กำลังใจชาวบ้าน ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถี บางสระเก้า อำเภอแหลมสิงห์ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบโดยรวมต่อชุมชน แต่ชาวบ้านก็ได้ปรับวิถีชีวิตใหม่ ด้วยการผลิตสินค้าออกจำหน่ายนอกพื้นที่ ทั้งรูปแบบสินค้าออนไลน์ สินค้าฝากขาย สินค้าตามออเดอร์ เพื่อประคับประคองอาชีพเสริมจากการทำนาข้าว สวนผลไม้ เกษตรกรรม เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง และประมงพื้นบ้าน โดยหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีบางสระเก้า มีห้าหมู่บ้านประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่งบ้านเนิน หมู่ที่สองบ้านกลาง หมู่ที่สามบ้านเนินกลาง หมู่ที่สี่บ้านกองหิน และหมู่ที่ห้าบ้านป่า ธนาคารปูเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP รูปแบบใหม่ โดยให้ขายสินค้าอยู่ภายในชุมชน นำเสน่ห์ ภูมิปัญญา วิถีชีวิต วัฒนธรรม อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มาเป็นจุดขายดึงดูดนักท่องเที่ยว กระจายรายได้สู่ชุมชน เกิดการมีส่วนร่วม สร้างความประทับใจ เพื่อให้นักท่องเที่ยวติดใจและบอกต่อ หรือกลับมาท่องเที่ยวอีกในโอกาสต่อไป สินค้าที่ขึ้นชื่อของบางสระเก้า คือผลิตภัณฑ์เสื่อกก ที่มียอดสั่งจากต่างประเทศและในประเทศจำนวนมาก เนื่องจากคุณภาพดีมีความคงทน สวยงาม และหลากหลาย ทั้งนี้ตำบลบางสระเก้า ตั้งอยู่ในเขตอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เป็นชุมชนเกษตรกรรม มีพื้นที่ราบลุ่มปากแม่น้ำ เชื่อมต่อสู่ทะเลป่าชายเลน ชาวบ้านในตำบลมีอาชีพเกี่ยวข้องกับการทอเสื่อ ทำนา ทำสวนผลไม้ และการประมงพื้นบ้าน สามน้ำเก้านา คือน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำก่อย นาข้าว นากก นาปอ นาบัว นาถั่ว นาข้าวโพด นามะพร้าว นามะนาว และนากุ้ง จากประวัติแต่เดิมได้มีการเล่ากันว่าในท้องที่นี้มีช้างป่ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ทางเดินของช้างเกิดเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ เมื่อฝนตกก็แปรสภาพเป็นคลองน้ำ และเมื่อเวลาช้างนอนจมปาก ทำให้ดินยุบ เกิดเป็นสระขนาดใหญ่ ซึ่งมีทั้งสิ้นเก้าสระ จึงเรียกท้องที่บริเวณนี้ว่าบางสระเก้า ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณจรัญบรรยงคเสนา ผู้สื่อข่าวจังหวัดจันทบุรี